สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสระเก้าจารุนยนต์ครับผมวันนี้ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ กับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาเหมือนเดิม อ๋อใครทำต้นกล้วยหัก ทำแต่ตอนไหนเนาะไม่ได้ดูเลย อ่ะ โอเคครับเรามาดู วีโก้แชมป์ รุ่นนี้รุ่นขายดีแล้วนะครับผมนี่ วีโก้แชมป์ Prerunner ปี 2013 นะครับลำนี้ ปี 13 นะครับ ตัว E สีบรอนซ์ สวยๆเลยครับลำนี้ดูรอบคันก่อนเลยนะครับผม ไปดูรอบคันก่อนนะครับ สวยมากครับ เดิมทุกจุดครับเดิมทุกอย่างเลย น็อตไม่เคยขยับนะครับลำนี้ นี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ครับเป็นไงครับผม สวยครับทรงสวยมากเลย สีก็สวยด้วยผมชอบสีนี้มากเลยนะครับนี่ แบบมันดูไม่เก่ามากมันไม่ใหม่มากครับมันคือมันดูแลง่ายนะครับสำหรับสีเนี้ย เวลามันปื้นมันอะไรก็ไม่ค่อยมองเห็นนะครับนี่ คือมันดูสะอาดตาดี ภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ก็ไฟเลี้ยวตรง หูกระจกครับนี่ ตัว E โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันด้วยครับนี่ ภายในก็ประมาณนี้ครับนี่ สีดำ ตัดด้วยสีครีมนะครับ ก็มีปุ่มฟังก์ชันนะครับผมตรงพวงมาลัย เครื่องเล่น คอนโซลสีดำ เพดานก็ไม่มีช้ำเหมือนเดิมครับสวยๆ เปิดแคปได้นะครับผม แต่ฟองน้ำมันไอ้คันลำนี้ฟองน้ำ มันหมดแล้วนะนี่ฟองน้ำแฟบก็เดี๋ยวเอาไป ทำฟองน้ำใหม่นะครับผม
Okay.
เดี๋ยวไปทำฟองน้ำใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปทำฟองน้ำใหม่ อ่ะ เราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวดูไมค์ก่อนวิ่งเท่าไหร่เนาะลำนี้ 150,000นะครับ แท้แน่นอนไม่มีกรอไมค์ ซื้อเอาไปเช็คได้ครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ โอ้ยเปิดยากเลย โอเคครับผมนี่ เครื่องสวยมากครับ เงามากเลย เครื่องนี่ใสเลย สดใสเหมือนแก้วเลยนะ <laughs> เนี่ยผม ห้องเครื่องเหมือนเดิมครับไม่มีเยิ้ม นี่ครับ
Okay.
ABS มี
Okay.
สวยมากครับนี่ น็อตเดิมนะครับนี่ มี รอยเต้มารอยมาร์กมาจากศูนย์ น็อตไม่เคยขยับจริงไหมดูเอานะครับผม น็อตไม่เคยขยับจริงไหมดูเอานะครับ ดูเอานะครับพี่น้อง
Oh no!
นี่ครับ เดิมสนิทครับ บาร์โค้ดมีครับ นี่ครับผม เดิมสนิทครับผม นี่ กับเจ้าวีโก้แชมป์ หล่อๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกระบะกันบ้างครับ กระบะยังใหม่เลยครับนี่ ไม่ค่อยมีรอยอะไรนะครับการขนของเจ้าของเดิมแกนี่ โอ้โหสวยมากเลย นี่ครับ ตัว E ก็ตำหนิก็มีนี่ครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับผมตรงนี้หนึ่งจุดนะ ตำหนิก็มี ข้างหลังก็มีตรงฝาท้ายกันนะครับ ก็ด้านหน้าก็มีรอยขีดข่วน จะนี่นะครับผม ประมาณนี้ครับมีแค่นี้ครับรอยตำหนิ โอเคนะครับลำนี้ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เต็นท์เราได้ครับเต็นท์สาเก้า เจริญยนต์นะครับผมสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอโคนชัยนะครับ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โทร 0969925263 นะครับ หรือว่า 0956464452 นะจ๊ะ อ่ะสำหรับราคาคันนี้ราคาอยู่ที่ 470,000 นะครับ 470,000 วีโก้แชมป์ปี 2013 นะครับผม 470,000 ท่านใดสนใจก็ กริ๊งกรังมาได้ครับ นี่ หงุดหงิดก็สะกิดมานะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ